สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาไปตามหาไอเทม ขลุ่ยพัดเหล่าสาวกนะครับ เป็นไอเทมที่ คนก็ไม่ค่อยสนใจนะ แต่ผมว่ามันสวยดีอะ อ่ะ ไปเลยครับ เราว่าไปที่ยอดพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ นี่นะครับ แผนที่ของมาเลเนียนั่นแหละ วิ่งตามนี้เลย กำจัดพวกนี้ครับไอของของที่เราจะพวกนี้ไม่ใช่นะ มันอันเล็ก เป้าหมายเราตัวใหญ่ครับ อยู่ไกลๆนู่น ตามนี้เลยครับ กำจัดมด เพื่อนๆจะกำจัดมดด้วยวิธีไหนก็ตามสะดวกนะ ผมสะดวกวิธีนี้ ผมย้ำเกือบทุกคลิปนะ ผมเป็นคนเล่นเกมไม่เก่ง แต่ต้องใช้ความพยายามครับ กำจัดให้หมด ไม่งั้นเราไปไม่ได้ครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว โดดไปครับ วิ่งไปครับ หน่วยเป้าหมายเราครับ ถึงแล้วครับ เป้าหมายเรา ถ้าไม่ได้ก็ต้องฟาร์มใหม่แบบนี้ครับ จนกว่าจะได้ นี่ผมตัดเลยนะ ผมได้มาแล้ว หาอยู่สองวัน เนี่ยครับ หาอยู่สองวันจริงๆ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ แล้วมาดูกันใหม่ว่า ผมจะหาไอเทมอะไร มาให้ดูกันอีก บ๊ายบายครับ